เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม League of Legends กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมนั้นจะมาเล่นตำแหน่ง Solo Lane นะครับผมซึ่งก็ ทำไมเน็ตผมแย่จังเลยวะ นี่ผมใช้เน็ตอะไรวะ คือผมเล่นไม่ได้นะคุณผู้ชม <laughs> ปิงสองร้อย อืม เรียบร้อย สุดยอด สวย สวย ผมนี่โคตรเก่ง ขอหน่อยฮะ คุ้ม มีคนมากันป้อมไหมวะ น่าจะมีมั้ง ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหา อืม อืม ตบ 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 นี่ปั่น ปั่นเป็นเมล็ดก๊วยเตี๋ยว อะไรคือเมล็ดก๊วยเตี๋ยวปั่น <laughs> คุ้ม สุดยอด อืม เฮ้ย มินเนี่ยนผม ขอผมสักนิด คือยังไงผมก็จะตบป้อมอ่ะ หนึ่งทีสองทีผมไม่สน ที่รู้ผมจะตบป้อมก่อนไป <laughs> เอาบอ เอาบอ เอาไหมอ่ะ ไปแล้ว นี่ปั่นหมดเลย ตีมังกร ส่งไปแค่นั้นแหละ ผมส่งเพื่อนแค่นั้นแหละ ที่เหลือผมจะเอามังกรต่อ <laughs> ทำให้เขากลัวไง อืม คุ้ม อืม ปั่นสวย คอมโบพี่น้อง อืม ตีมันเพื่อน อย่างนั้นแหละ สวย เอาเข้าไปแล้ว <laughs> อืม เรียบร้อย ตาม ตาม มาตันป้อมก่อน ผมไม่สน นี่ปั่นหมดเลย เอา <laughs> สวย เอา <laughs> ว้าว ไล่ป้อมไหมเพื่อน การไล่ป้อมเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่า นี่รัดเพื่อนไม่ได้ด้วย หมุนเลย หมุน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  <laughs> โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะ ก็บ๊ายบาย